สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นช่วงของ Paper Talk นะครับข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์นะครับผมมากันที่ข่าวแรกนะครับจากการรายงานของสปอร์ตนะครับเป็นสื่อดังของทางสเปนเนี่ยนะครับได้รายงานว่านะครับทางบาร์เซโลนานะครับเตรียมต่อสัญญาลีโอเนลเมสซี่ออกไปอีก 3 ปีนะครับโดยเขาเนี่ยจะได้รับค่าฉีกสัญญาราวๆนะครับ400 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ และข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ Daily Express นะครับได้รายงานว่านะครับทางเชลซีเนี่ยกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจนะครับริยัดมาเลสนะครับปีกตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมนะครับผมและข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ Daily Mirror นะครับได้รายงานว่านะครับทางเอซีมิลานนะครับได้เข้าพูดคุยกับทางเดียโก้คอสตาแล้วนะครับหลังจากที่นักเตะคนนี้นะครับไม่เป็นที่ต้องการของคอนเต้นะครับผมโดยค่าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 40 ล้านปอนด์นะครับและข่าวต่อมานะครับก็มาจากการรายงานของ Independent นะครับได้รายงานว่านะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับเตรียมทุ่มเงิน 15 ล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัวกินเทอร์นะครับแนวรับของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ Liverpool Echo นะครับได้รายงานว่านะครับทาง Liverpool เนี่ยตกเป็นข่าวนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอ 43 ล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัวมาริโออาเซนซิโอนะครับกองกลางดาวรุ่งของทางเรอัลมาดริดมาร่วมทีมนะครับผม และจากการรายงานข่าวของ Daily Mail นะครับได้รายงานว่านะครับหลังจากที่วันไดเนี่ยนะครับได้มาขอขึ้นบัญชีย้ายทีมนะครับทางเซาแธมป์ตันเนี่ยก็ได้ตั้งค่าตัวของทางวันไดเนี่ยไว้สูงเลยนะครับอยู่ที่ราวๆ 70 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับและข่าวต่อมานะครับทางคาริโอบาโวนะครับนายประตูแมนซิตี้เนี่ยนะครับอาจจะเลือกออกจากทีมนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากการมาของอันเดอร์สันนะฮะจากการรายงานของตุตโตสปอร์ตนะครับสื่อดังทางอิตาลีเนี่ยนะครับได้รายงานว่านะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวทุ่มเงินนะครับราวๆ 80 ล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวแอนเดอร์เบลตินะครับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็มาจากการรายงานของอาร์ตนะครับสื่อดังทางสเปนนะครับได้รายงานว่านะครับมีทีมจากลีกจีนนะครับเตรียมทุ่มเงินนะครับเพื่อคว้าตัวโรนัลโดนะครับด้วยมูลค่า 200 ล้านยูโรนะครับพร้อมมอบค่าเหนื่อยด้วยนะครับราวๆ 120 ล้านยูโรต่อปีเลยครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามอุนโนสุเกะ Channel ด้วยนะคะ